มึงไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวที่บ้านกูเนี่ยราคามันแพงกว่าประเทศมึง เพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะ สำหรับคนที่เขา
หน่อยก็บ่ยอมบ่ยอม
พอที่จะมีแบบรายได้สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กินแบบเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่จะไปใช้แรงงานอันนี้ไม่ใช่นะแต่ถ้าคนที่เขาใช้แรงงานจริงๆอ่ะเขาก็กินอย่างอื่นกันนะ ก๋วยเตี๋ยวก็คือ เออบางคนนี่คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็พาครอบครัวกันมากินนะ เป็นบางครั้งบางคราวอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
นะแต่แต่คนที่แบบมานั่งกินได้ทุกวันก็คือเป็นคนที่มี พอที่จะมีอันจะกินหน่อยนะเออเนี่ยทำความเข้าใจกับพวกพวกมึง
อ่ะ
ฮะ
คิดเห็นยังไง
คิดเห็นอะไร พี่น้องคิดเห็นอะไร ครับ
เรื่องเรา
เรื่องเล่าว่า
<coughs> ว่ายังไง
หมอ
เพื่อนรัก
หมอบอยนะเพื่อนรัก ก็คือมาเว้ากวนตีนแท้ ฮะ
ชื่อว่ากวนบ่มันเป็นลักษณะแบบไหน
อ้าว กวนตีนตัว
ก็จะได้ว่า
คน อะไรนี่ นี่มึงดูนี่ นี่
เราว่าอย่างก็ไอ้ไอ้คนรวยเท่านั้นที่กินได้
แมน
ขาว่าคนไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไปหยังบ่สามารถกินได้เด้เพิ่นว่าได้
โอ้ มันบ้าแล้วนะ
คนรวยบ้านลาวตี้
โอ้
บ่แม่นคนรวยฝั่งนี้ตี้
อ๋อ
บ่แม่นคนรวยบ้านเฮาตี้ คนรวยบ้านลาวตี้กินก๋วยเตี๋ยวกินเผลอแม่
บ่ บ่แม่น
อ๋อนี่
รวยรวยแบบใดบอยฮะ มึงรวยแบบใด
ให้เบิ่งดูเส้นยังไง
หึนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อนี่
นี่นี่นี่ เบิ่งนี่
ลูกชิ้น รวยบ่กุ้งเจ้าเจ้ารวยบ่นี่
รวยไส
มากินนี่เจ้ารวยบ่เอา
ไอ้กรรมกรนี่นี่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่กรรมกรนี่นี่
ปังกรว่ะ เอ้า แต่เราบ่บ่บ่เราบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเป็นคนรวยเด้
อ้าว โอ้ข่อยก็รวยเกินนะสักคันว่าแม่น
สงสัยบ้านเราที่บ่แม่นบ้านเรา
บอยนี่มึงเบิ่งไว้นี่
ก๋วยเตี๋ยวเผลอนี่เอา
เธอเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เบิ่งเอาแหกตาเบิ่งเนี่ย
อืม
สิรวยจังไดเราบอกว่าคนรวยเท่านั้นที่กินก๋วยเตี๋ยวกินเผลอ
อืม
ถ้าว่าคนรวยอีหลีหรอนี่กินซุมื้อ กินได้ทุกวัน
โว้ย มึงบ้าแล้ว
ถ้าคน ถ้าคนกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันแสดงว่าเป็นคนรวยคนมีอัน้จะกิน
โอ ละวานไหน
เออ มีอันจะกินไหนเพิ่นว่านะ
บอย ดูไว้นี่ นี่กูกูกูนี่คนหาเช้ากินค่ำนี่มึงดูไว้นี่ ง่ายๆนี่ คนหาเช้ากินค่ำครับบอยกินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน นี่
รวยบ้านเราไง
อ๋อรวยบ้านเล่า
เออ
อันนี้คือคน ถ้าภาษาบ้าน บ้านเฮานี่เขาเอิ้นว่า คนฐานะพอปานกลางนี่ใครกินก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนี่มันขึ้น
คนจนกินได้ตัว
มันขึ้นอยู่กับ
หมอนี่กินกับความอยากตัว
ความชื่นชอบบอยมันไม่เกี่ยวคนรวยคนจนหรอก
เออ อืม
นี่
แต่บอยเราบอกอ่ะ คนที่มีฐานะดีเท่านั้น
มันแพงหรือเปล่า
มันเป็นอาหารของคนชั้นสูงคนนะ
มันแพงหรือเปล่า
ฮะ
มันแพงหรือเปล่า
ไม่เจ้าแพงบ่ล่ะเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวมาแพงบ่ล่ะ
บ่บ่ว่าอยู่บ้าน
มันบ่บ่แพงหรอกบ่กู คอยว่านะ
อยู่บ้านพ่อเราหาสงสัยมันแพงเขาว่า เออ กลับไปบอกพ่อเจ้าอันนี้ให้ลดภาษีในตีบอย เออ เจ้าครับไปบอกพ่อเจ้าให้ลดภาษีได้หลาย
ระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวคนที่มีฐานะถึงจะกินได้
อืม เอ้ย
ระหว่างนะ เจ้ามากินมานี่แสดงว่าเจ้ามีฐานะเจ้าเป็นคนรวย
ข่อยเป็นกรรมกร
คนรวยหนึ่งมือไง เออ
ข่อยเป็นกรรมกร เว้าได้แนวใด
แหกตาดูนี่บอยเอา
แหกตาเบิ่งนี่
เนี่ยเอา เพ้อนี่แหกตาเบิ่งนี่ เฮ้ยว่าไปเรื่อยว่าไปทั่วที่ทั่วแดน พูดไปเรื่อยนะ
คันเว้าแล้วก็ กู กูเรื่อง กูเรื่องอยากโซ่ อยากแสดง แหกตาเบิ่งบอยนี่ นี่
ใครกินก็ได
อื้ ม
ไม่จำเป็นต้องรวยหรือจน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวไม่ไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยคนรวยต้องกินได้
ไม่ใช่มันมันมันก๋วยเตี๋ยวมึงฟังชื่อมึงฟังชื่อบอย ก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้เรียกว่า
อืม
อาหารคนรวยนะเนี่ยมึงเขียนมึงเห็นซื้อไหมมึงไปซื้อ
บ้านเราไง
อ๋อ เวลามึงไปซื้อเขาเขียนบอกว่าอาหารคนรวยเอาเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหม
แม่
เออก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใส เออ
ดีๆบอยดีๆ
อืม
โอ้แต่ละวันอวดนู่นอวดนี่อวดแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวว่า คนรวยกินได้ เห็นคนไงฝั่งกัมพูชาเขาก็กินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เห็นรวยสักคน
โอ้
เขาก็มาทำงานกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
เขาอยู่
เออ
ใกล้ๆแถวกันกับที่กูอยู่นี่เขาก็
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวกับทุกวันนะ ว่าจะถามเขาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะถามเขาดูอยู่
เขาก็ทำงานเหมือนเราหรอก
อืม
มึงอะกุเรื่องไปทั่ว หาแต่เรื่องไปพูดไปมั่วซั่ว
ปั่นกระแส ปั่นมั่วๆ
เอาความจริงหน่อยบอยอย่าโกหกคนอื่นเก่งดิ โกหกคนนั้นทีคนนี้ทีมันอะไร เนอะบอกพวก กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคนที่มีฐานะถึงจะกินได้
กิน กินก๋วยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วคนรวย
เออ บ้าวะเนี่ยโอ้สับสนว่ะ
มึงรวยเหรอ แสดงว่าบ้านมึงนี่จนนี่เนี่ยฮะ
อืม
กูก็ว่าอยู่เนาะ จนจนได้ก๊อปปี้
เฮ้ย ป๊อปปี้เหรอ
อ๋อ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก๊อปปี้เคมของประเทศลาวไปอีกมึงบ้าหรือเปล่า
อะไรทำไมเก่งกว่าคนอื่นนะ
เคมดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
บอกกู
เพื่อแสดงว่าพอไปถ่ายลงโซเชียลบอกว่า
ฮะ
นี่คือของกัมพูชา มึงบ้าไปแล้วนั่นมันของประเทศกูบอย เออ
แต่ละประเทศจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใช่
เราไม่สามารถไปเคลมใครได้นะ
ใช่
แต่ทำไม ทำไมเคลมอ่ะ มันคืออะไรมันไม่
เขาชอบเคมไหม
ไม่ใช่ ถ้าจะชอบชื่นชอบก็เอาไปหนุ่งห่มได้ แต่ก็บอกว่าเป็นของเรานะ ไม่ใช่ไปบอกเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่แล้วบอกโอ้ อย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
เขาเรียกว่า
ซุปมือเปิดหรือเปล่า
เขาเรียกว่า อยากแสดงให้โลกรู้ไง
โอ้
ว่า ความโง่ ของพ่อของบอยนะ อยากโซ่ไง
เขารู้กันนานแล้วเนี่ย
ว้าว
ประเทศเราไม่ได้ว่าเกิดเพิ่งเกิดนะ
ใช่
เกิดมานานแล้วนะ
นี่ นี่อะไรเอาเอาอะไรนะเอาชุด
บ้าบอ
เอาชุดไหม
ผ้าถุง ชุดใหม่ผ้าสิ้นผ้าสิ้น
ชุดไหมผ้าไทยเออชุดไหม ของลาวไปใส่ นี่นี่
ประวัตินะ
มีน้ำซ้ำ ไอ้
แอทแท็กนะ
หลังจากหลังจากเคม เคมชุดไหมไปแล้วไปเต้นท่าบาสลบด้วยนะ
เพื่อ ต้องการอะไร
เกิด
ฮะ
แสดงว่า นี่
ชื่นชอบ
เทรนนะเนี่ย
โอ
เขาเขาติดติดติดเทรนติดเทรนยังไง
้ แสดงว่าอยู่เยอะ
ใช่
ดูเยอะดูเยอะ
ดูลาวเยอะอะดิ เห็นแล้วติดใจละดิบอยก็ย้ายไปอยู่ดิบอย
หรือว่าประเทศเราเขาไม่เอาเรื่องแล้วก็ได้ใจ
เฮ้ ย
บ้าไปแล้ว
มันยังไม่ทันถึงเวลาบอย
จะบอกอย่างนี้ คนเราเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นคนตรงๆ
อืม อืม
เป็นคนซื่อ นะ เป็นคนรักสงบ
ใช
ไม่ชอบหาเรื่องใครแต่วันนี้
่
ทำไมล่ะมาเคลมของเราทำไม
เห็น ใช่
เราออกมาพูด ก็อย่าว่าเราก็แล้วกัน
ใช่อันนี้เป็นสิทธิของเรานะเพราะว่าผมเลือดลาว คอยเลือดลาวเนาะคอยเห็นแล้วมันก็แบบ มันขีนหูขีนตา
ถ้า ถ้าจะบอกว่าไม่เค็มก็ไม่ได้
ใช่
มันบ่งบอก
ก็ใช่ไง
ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นผ้าสิ้นสวยๆ
เออใช่ ใช่
อ่ะกินโชว์ให้บอยสักคำดิคำใหญ่ๆให้บอยสักคำดิ
อืม อืม
เอาไงสักคำหนึ่งดิ เออ นี่ไงคนรวย นี่นะฐานะรวยมากเลยตอนนี้กินข้าวข้างทาง กินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ฐานะมีอันจะกินนะบอย
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวนี่มีฐานะอันจะกินบอยบอกนะ
อืม
แต่ว่าสำหรับเรามันพื้นๆบ้านๆเรากินประจำแต่ฐานะเราก็ไม่ได้รวยเป็นคนจนทำงานเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ใช่พื้นพื้นมันบ้านๆบอย <laughs> เออ
ฝากไปถึงอินฟู
ฝากไปถึงยินฟูบอยเขมร
บอย นะว่ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ว่าคนรวย
ใช่ใครๆก็กินได้หมด
ประเทศไทย ประเทศไทยเขาไม่ใช่ว่าคนรวยนะกินก๋วยเตี๋ยวคนรวยต้องกินสเต็ก
ใช่สเต็ก
กินไอ้พวกไวน์
ใช่
นั่นก็เรียกว่าคนมีตังค์อยู่ในห้างหรู
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวมันคงบ้านบอยแล้วมั้งรวย <laughs> ไม่ใช่ที่ไทยไม่ใช่ที่ลาวแล้วมั้งเออมันเป็นบ้านบอยนะ
ใช่ อ่ะ
อ่ะคลิปนี้ขอจบ
คลิปนี้ก็ เห็นไอ้ เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาเนาะ <coughs> ว่า
อ่า
แนวใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าอยากให้ข้อยเฮ็ดคลิปตัวใดเกี่ยวกับบอยอีกอะส่งมาเนาะคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้
อ่า
ฮะคลิปนี้ก็
ขอ
ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่า
สบายดีสบายสวัสดีครับผม
สบายดีสวัสดีครับ